สวัสดีครับ วันนี้ จะมาชมมีดหมอหลวงพ่อรวยกันนะครับ มีดหมอหลวงพ่อรวยวัดตะโก จังหวัดอยุธยา หลวงพ่อรวย วัดตะโก เป็นพระเกจิอาจารย์ ผู้สืบทอดความรู้ จากคณาจารย์รุ่นก่อน ด้วยนามอันเป็นมงคลสูง ศีลาวัตรปฏิบัติอันงดงาม ควรแก่การศรัทธา และเคารพ ท่านได้รับการถ่ายทอดวิชา มาจากหลวงพ่อชื่น วัดภาชี ศิษย์สายตรงของหลวงพ่อกัน วัดพญาต และหลวงพ่อแจง วัดวังเหนือ ปรมาจารย์ด้านมีดหมอ สายภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นศูนย์รวมของแม่น้ำ และความเชื่อ กับสิ่งของโบราณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ พระคณาจารย์ชื่อดัง อยู่ในจังหวัดหลายรูป พระนครศรีอยุธยา เป็นที่ฝึกตำราพิชัยสงคราม สรรพวิชาต่างๆ ตำรับสายเวท วัดประดู่ทรงธรรม มีดหมอหลวงพ่อรวย พุทธคุณ ป้องกันคุณไสย ป้องกันจากศัตรู ขับไล่ภูตผีปีศาจ อาราธนาทำน้ำมนต์ แก้อาถรรพ์ แก้ความคงกระพันชาตรี ไม่ว่าจะมีของดีอะไรในตัว ถ้าโดนมีดหมอ ได้เลือดทุกคน ด้ามใช้ฝนกับฝาหม้อดิน รักษาโรค แก้แมลงสัตว์กัดต่อย ป้องกันอสรพิษ สัตว์มีพิษทั้งหลายจะไม่กล้าเข้าใกล้ บูชามีดหมอไว้กับบ้าน ป้องกันอัคคีภัย โจรภัยต่างๆไม่มารบกวน เมื่อไปต่างถิ่น พกบูชา ภูตผีปีศาจ สัตว์เล็กสัตว์น้อย สัตว์ใหญ่ไม่กล้าเข้าใกล้ตลอด เมื่อลงน้ำ ชักมีดออกจากฝัก แล้วโบกน้ำจะปลอดภัยทุกประการ เมื่อเดินทางไปต่างถิ่น เอามีดทำน้ำมนต์ดื่ม จะแก้ยาสั่งได้ ป้องกันลมเพลมพัด ซึ่งมาในอากาศ พุทธคุณมีดหมอมีหลายประการนะครับ มีก็บูชาติดตัวกันไว้บ้างนะครับ หลายเกจิอาจารย์สร้างขึ้นมาครับ วันนี้ก็มาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ